สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ยังไงก็ไม่รอด วิเคราะห์ ปรับไม่ปรับครม.ก็เละทั้งนั้น ส่งพรรคลุงชิง ส่อแท้งก่อนคลอด โดยเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม ปี 2564 นายไพศาล พืชมงคล นักกฎหมายอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ และอดีตสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความ แสดงความคิดเห็นทางการเมืองผ่านทางเฟซบุ๊ก โดยมีเนื้อหาข้อความว่า 1. หลังจากพลเอกประวิตรหัวหน้าพลังประชารัฐส่งสัญญาณว่าไม่ปรับครม.แล้ว นายกรัฐมนตรีก็ขานรับว่ายังไม่ปรับครม.จึงเป็นอันว่าช่วงนี้ยังไม่มีการปรับครม. 2. ถ้าไม่ปรับบรรดาพวกที่สนับสนุนการโหวตไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีและตกปากรับคำอะไรกันไว้ก็จะรอเก้อวันหนึ่งก็จะรอไม่ไหว ขณะเดียวกัน ลุงฉิ่งก็จะขาลอย เมื่อไม่ได้เป็นมท.2 พรรคลุงฉิ่งก็จะแท้งก่อนคลอด เพราะยิ่งขาลอยนานเท่าใด ก็ยิ่งวังเวงมากเท่านั้น และถ้าไม่ปรับก็เท่ากับยก4กรมใหญ่ของกระทรวงเกษตร ซึ่งเป็นโควต้าของพลังประชารัฐ ให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นของแถม และพลังประชารัฐจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน การไม่ปรับจึงมีแต่เละ 3. ถ้าปรับครม.ก็ต้องคืนตำแหน่งให้กับพลังประชารัฐทั้ง2ตำแหน่ง ถ้าไม่คืนก็เละ แต่ถ้าคืนให้ก็ทำให้สสใต้และกลุ่มสามมิตรที่ตกปากรับคำกันไว้ ไม่ได้ตำแหน่งและจะตีรวนจนพัง และพวกที่หมายปองกระทรวงพลังงาน กระทรวงการคลังไว้ ก็จะรุมกินโต๊ะจนเปรอะไปหมด 3. จะเบาสุดก็ต้องให้พลเอกประวิตรเป็นรองนายก ควบมท.1 และกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขามท.1 และดร.นฤมลเป็นเลขารองนายก ก็จะมีตำแหน่งเหลือไปจัดสรรให้แก่พวกที่ตกปากรับคำกันไว้ แล้วจะเอาพลเอกอนุพงศ์ไปไว้ที่ไหนล่ะ ก็ต้องไปกลาโหมส่วนสามมิตรก็ต้องให้กระทรวงพลังงาน แลกกับกระทรวงอุตสาหกรรม ก็จะมีตำแหน่งเหลือให้ 13 สสภาคใต้ ส่วนลุงดอนนั้นก็ควรจะพักได้แล้ว และเชิญนักการทูตมืออาชีพที่ประสานได้ทั้งนาโต้และ SCO มากอบกู้งานต่างประเทศครั้งใหญ่ โดยนอกจากนี้คุณไพศาลยังได้โพสต์ข้อความไว้อีกว่า ลุงฉิ่ง ขาลอยมา 8 วันแล้ว 1. ลุงฉิ่งเกษียณมา 8 วันแล้วยังไม่มีวี่แววของพรรคการเมืองใหม่ ทุกอย่างยังคงเงียบกริบ 2. พลังประชารัฐตัดหน้าประกาศเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าทำให้พรรคของลุงฉิ่งอาจแท้งก่อนคลอดและทำให้สสพลังประชารัฐบางคนที่คิดจะแยกตัวต้องถูกตรึงอยู่ที่เดิม คงมีแต่พันเอกสุชาติคนเดียวที่ประกาศออกจากพรรคพลังประชารัฐไปแล้ว ดังนั้นในขณะนี้ต้องถือว่าพลังประชารัฐคือคู่แข่งสำคัญของเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า ในขณะที่พรรคจิ๋วและพรรคสมัครเล่นทั้งหลายพากันวังเวงตามไปด้วย 3. ขณะนี้เหลือเวลาอีก 15 วันเป็นอย่างช้าที่นายกจะต้องนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าดูท่ายังไม่มีการตกลงปลงใจแน่นอน ว่าจะเปลี่ยนการเลือกตั้งโดยบัตรเลือกตั้ง2ใบตามร่างรัฐธรรมนูญใหม่ หรือจะกลับไปใช้บัตรเบอร์เดียวเหมือนเดิม แต่เมื่อพิจารณาจากการไม่มีการออกพระราชกำหนดใดๆ ก็สะท้อนถึงความกังวลเรื่องคะแนนเสียงในสภาผู้แทนราษฎร และเมื่อเป็นเช่นนี้ บรรยากาศที่ดูเหมือนคลื่นลมสงบในยามนี้แท้จริงอาจรอวันเวลาที่พายุใหญ่จะพัดถล่มมาในวันใดก็ได้ เมื่อมีอาการไปไม่เป็นเช่นนี้ก็ไม่มีอะไร ดีไปกว่าการตัดไม้ข่มนามว่าไปยาว ดังที่เห็นกันอยู่ จะไปยาวไปสั้น ไม่ได้อยู่ที่การตัดไม้ข่มนาม แต่อยู่ที่ใครคุมเสียงสสในสภาผู้แทนราษฎรต่างหาก งานนี้โดนถล่มยับ หลังตำรวจเมืองคอนแจ้งเตือนคนไล่ประยุทธ์ ขู่ปาไข่เน่าด่าโพสต์เฟซบุ๊กโดนคดีแน่ โดยเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ ได้เดินทางลงพื้นที่ตรวจราชการ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยจุดแรกนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมายังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายชินวรบุญเกียรติ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ และรองประธานคณะกรรมการ ประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาล และนายชัยชนะ เดชเดโช สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ให้การต้อนรับ พร้อมกับสสพรรคพลังประชารัฐในพื้นที่ โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้ถวายผ้าห่มองค์พระบรมธาตุและถวายเครื่องไทยธรรม จตุปัจจัย แด่พระ เทพวิญญาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชและรองเจ้าคณะภาคโดยเจ้าอาวาสได้มอบพระพุทธรูปให้นายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นที่ระลึกทั้งนี้มีชาวบ้านบางส่วนมาต้อนรับพร้อมมอบดอกไม้ให้กำลังใจและตะโกนว่าลุงตู่สู้ๆนายกสู้ๆอย่าลาออกก่อนที่นายกถ่ายภาพร่วมกับชาวบ้านเป็นที่ระลึกพร้อมกล่าวกับเด็กๆที่มาต้อนรับช่วงหนึ่งว่าเรียนหนังสือให้จบนะเคารพพ่อแม่กตัญญูรู้คุณความรักความสามัคคีเท่านั้นที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงต้องเดินไปด้วยกันนะจ๊ะช่วยกันพลิกโฉมภาคใต้ของเราใหม่ ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชได้โพสต์ประกาศแจ้งเตือนประชาชนกรณีการเดินทางลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยมีการกำหนดห้ามกระทำการหรือแสดงพฤติการหลักจำนวน 4 ข้อห้ามประกอบด้วย 1. ปาไข่หรือไข่เน่า ความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 391 ทำร้ายร่างกายลหุโทษ 2. ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 393 ดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าหรือด้วยการโฆษณาหรืออาจมีความผิดมาตรา 326 ข้อหาหมิ่นประมาท 3. เผารูปนายกหรือพระบรมฉายาลักษณ์ ถ้านำมาเองไม่ผิดทำให้เสียทรัพย์หรือไม่ผิดมาตรา 112 ตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 4 ถ้าการเผานั้นอาจทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายหรืออาจทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายอาจมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 220 วรรคแรกถ้าเผาภาพของผู้อื่นเป็นความผิดทำให้เสียทรัพย์หรือวางเพลิงได้ 4. นำภาพนายกไปลงเฟซหรือไลน์หรือในสื่อโซเชียลอาจมีความผิดตามพรบคอมตามมาตรา 14 วงเล็บ 1 ข้อมูลเท็จปลอมบิดเบือนโดยประการที่อาจทำให้เกิดความเสียหายมาตรา 14 วงเล็บ 2 ข้อมูลเท็จเสียหายต่อความมั่นคงปลอดภัยสาธารณะเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานมาตรา 14 วงเล็บ 5 เผยแพร่ส่งต่อตามวงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 หรือหากมีพฤติกรรมที่เป็นการต่อต้านหรือขัดขวางจะพิจารณาความผิดแล้วแต่กรณีจากตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นถ้าดีจริงคนเขาชมกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนี่อะไรไปไหนก็มีแต่คนด่าคนสาปแช่งแม่งพอไม่พอใจก็จับรับความจริงหน่อยลูกพี่น่าอนาถแท้ผู้นำระดับประเทศไปไหนก็มีแต่คนด่าคนไล่ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไปแตะต้องไม่ได้จัดชุดใหญ่ใส่ประชาชนตลอดนี่แหละครับประยุทธ์ ห้ามทุกอย่างที่เป็นภัยกับนายก เผด็จการกลัวจริงกลัวจัง ถ้านายกดีจริง คนคงไม่ทำหรอก ขนาดนี้ยังไม่สำเนียกได้ รับความจริงไม่ได้ อำนาจมันหอมหวานซะเหลือเกิน ถ้าเขาด่าในใจท่านก็ไม่รู้ละสิ ขนาดด่าทุกวัน ด่าทุกชั่วโมงยังด้านขนาดนี้เลย สมเพชคนออกคำสั่ง กลัวขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่หาคำตอบให้ตัวเองบ้างเลยเหรอว่าทำไมเขาถึงไล่กัน ไม่มีความยุติธรรมในประเทศไทยเลย เอาผิดกับประชาชน ตาดำๆผู้เดือดร้อนจากภัยพิบัติ ยังมาซ้ำเติมเอาผิดทั้งๆที่ประชาชนพูดความจริงเนี่ยนะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี